ครับผม สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้เฮาก็จะไปพักผ่อนหย่อนใจนะครับผม วันนี้จะเปลี่ยนบรรยากาศเนาะ หลังจากตี้ทำอาหารมานานแล้วนะครับผม วันนี้จะปาทุกคนไปแอ่วดอยแม่มอญนะครับผม เดี๋ยวก็จะเริ่มเดินทางจากอำเภอเชียงของนะครับผม เดินทางสู่อำเภอเมืองเนาะ ครับผม เดี๋ยวก็จะไปแวะไปฮับแฟนผมครับผม แล้วเดี๋ยวเฮาก็จะขึ้นดอยแม่มอญพร้อมกั๋นนะครับคุณผู้ชม ครับผม เดี๋ยวจะใดก็ขอหื้อก๋านเดินทางครั้งนี้นะครับผม ราบรื่นนะครับ ปลอดภัยนะครับ ครับผม ต๋อนนี้เฮาก็มาเดินทางมาเถิงตั๋วอำเภอเมืองแล้วนะครับผม ต๋อนนี้ก็แวะเติมน้ำมันตี้ปั๊มสันตาลเหลืองนะครับ ปั๊มเชลล์นะครับ ครับ รอคนเข้าห้องน้ำเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเฮาจะเริ่มเดินทางไปสู่ดอยแม่มอญนะครับผม น่าจะใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับผม เดี๋ยวจะใดโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ
ครับผม ต๋อนนี้เฮาก็เดินทางจากตั๋วอำเภอเมืองนะครับผม มุ่งหน้าสู่ดอยแม่มอญนะครับผม ระหว่างทางของเฮาต๋อนนี้เฮาก็จะมาผ่านจุด จะเป๋นอ่างเก็บน้ำนะครับผม อ่างเก็บน้ำห้วยส้านพลับพลานะครับผม ระหว่างนี้ก็จะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับผม ครับผม ต๋อนนี้เฮาก็เดินทางมาเถิงบริเวณปากทางเข้านะครับผม จะเป๋นตางเข้าไปยังตี้พักของเฮาวันนี้นะครับ ตี้ดอยแม่มอญนะครับผม ตี้พักของเฮาตี้จะไปวันนี้ก็คือดอยแม่มอญโฮมสเตย์นะครับผม
สวยมากเลยอะ
ครับผม ตอนนี้เฮาก็มาเดินทางมาถึงแม่มอนโฮมสเตย์นะครับผม อันนี้จะเป็นบรรยากาศนะครับ
ครับผม เดี๋ยวจะพาทุกคนนะครับผมเข้าไปดูตี้บ้านหญ้าคานะครับผม อันนี้จะเป๋นบ้านพักนะครับผม ซึ่งตี้นี่จะมีห้องพักหลากหลายรูปแบบนะครับผม ว่าจะเป๋นบ้านหญ้าคา บ้านหลังคา แล้วก็เป๋นโดมนะครับผม ระหว่างนี้ก็เชิญชมบรรยากาศรอบๆ เลยนะครับ ครับผม ลำดับต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูห้องพักของเฮาวันนี้นะครับผม วันนี้เฮาจะนอนในโซนของ VIP นะครับผม ของแม่มอนโฮมสเตย์นะครับผม หน้าที่พักก็จะเป๋นกาแฟนะครับผม กาแฟ นี่ครับ เดี๋ยวเข้าไปดูบรรยากาศพร้อมๆ กั๋นเลยนะครับผม โซนนี้จะเป๋นโซนส่วนตั๋วนะครับผม จะมีโดมหนึ่งหลังนะครับผม แล้วก็ระเบียงหน้าห้องนะครับผม ตรงนี้จะใช้ห้องน้ำส่วนตั๋วนะครับผม นี่ครับ ดูวิวรอบๆ นะครับผม ครับผม ตอนนี้ก็เป๋นบรรยากาศหน้าที่พักนะครับผม แล้วก็อันนี้ก็จะเป๋นหมูกระทะนะครับผม ซึ่งราคาที่พักนะครับ จะรวมกับอาหารเช้าแล้วก็หมูกระทะหนึ่งชุดนะครับผม นี่ก็จะเป๋นบรรยากาศช่วงเย็นนะครับผม ก็สวัสดีนะครับผม ตอนเช้านะครับของอีกวันหนึ่งนะครับผม ตอนนี้เวลา 6 โมงนะครับ ณ ที่แม่มอนโฮมสเตย์นะครับผม อันนี้ก็จะเป๋นบรรยากาศยามเช้านะครับ ซึ่งวันนี้ก็บ่เจอหมอกครับผม แต่ก็คุ้มค่าแล้วครับกับก๋านตี้เฮาได้มาพักผ่อนเนาะ ระหว่างนี้ก็จะเป๋นเส้นทางนะครับ ตอนกลับบ้านขาลงดอยนะครับผม ตรงขวามือก็จะเห็นเป๋นหมอกเป๋นเมฆอยู่นิดๆ นะครับผม เพราะว่าตะคืนฝนบ่ตกนะครับผม สำหรับใผตี้ชอบคลิปนี้นะครับผม ก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋ในก๋านทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ไว้เจอกั๋นใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ